สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้มีหูฟังตัวใหม่มาแนะนำกันนะครับ เป็นหูฟังระบบ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ อ่า วันนี้นะ จากแบรนด์ Joyroom นะครับ ชื่อรุ่นว่า JR-TN หนึ่ง นะครับ รูปทรงจะเป็นแบบในรูปนี้เลยนะครับ โดยที่ตัวอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็เช่นเคยนะ จะมีตลับหูฟัง มีหูฟังอยู่ภายในนะครับ แล้วก็มีคู่มือหนึ่งอันเป็นสองภาษานะครับ มีจีนกับอังกฤษนะครับ แล้วก็สายชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี สั้นๆหนึ่งเส้น แล้วก็จุกยางอีกสองคู่นะฮะ เป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ แล้วก็ไซส์กลางจะติดอยู่ที่หูฟังอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าตัวนี้มันมีสเปคอะไรพิเศษกันนะครับ JR-TN หนึ่ง นะครับ เป็นรหัสใหม่นะครับ เริ่มต้นมาเลยนะครับ เขาบอกว่าเป็น อี เอ็น ซี Noise Reduction นะครับ ก็คือเป็นระบบตัดเสียงรบกวน แต่ไม่ใช่ตัดเสียงรบกวนฝั่งเรานะ มันเป็นการตัดเสียงรบกวนที่ไมโครโฟนนะครับ เพื่อทำให้แบบรุ่นนี้ง่ายๆเลย รุ่นนี้เขาออกแบบมาสำหรับการสนทนาเป็นหลักฮะ ก็คือถ้าเราเอาไปใช้สนทนาเนี่ย ต่อให้เราอยู่ในที่ที่มันมีเสียงพวก noise เยอะๆนะครับ พวกเสียงรบกวนเยอะๆ มันก็จะสกรีนเสียงพวก noise ออก แล้วก็ให้เหลือแต่เสียงพูดไปนะครับ นี่ตามตรงนี้ที่เขาบอกนี่นะครับ ระบบ อี เอ็น ซี ซึ่งเป็นระบบของเขาเองนะครับ เป็น เป็นระบบตัดเสียงรบกวนปลายสายนะฮะ นี่นะครับ เขาจะบอกว่านี่เขาจะยอมให้เสียงพูดเนี่ยมันข้ามไปได้เยอะกว่าเสียงรบกวนนะครับ เนี่ยนะ อี เอ็น ซี Call Noise Reduction นะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าเพื่อให้ได้แบบ เอช ดี Call นะครับ มันจะเลือกแค่เสียงมนุษย์นะครับ ข้ามไปนะครับ แล้วก็พวกเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ยจะถูกตัดทิ้งไปประมาณหนึ่งนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับ มีระบบ Gaming Mode ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ชิปเซตของ PixArt นะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ Bluetooth นะครับ latency จะอยู่ที่ หกสิบห้า millisec นะครับ ก็ยังไม่ได้ต่ำที่สุดในตลาด แต่ว่าพอเปิด game mode ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำแล้วนะครับ แล้วก็ driver ที่ใช้เป็นขนาด แปด มิลนะครับ เป็น Graphene Speaker นะครับ ซึ่งตัว Graphene Speaker มันเป็นตัว driver แบบใหม่ของเขานะฮะ คือตัวตัว diaphragm มันจะแข็งกว่านะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าทำให้ได้เสียงที่ดีเท่ากับเลเวลของ ซี ดี เลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ไฟล์ต้นฉบับด้วยนะครับ แล้วก็รูปทรงเป็นแบบนี้ก็จะว่าไปแล้วคล้ายๆทรงคล้ายๆมีความคล้ายตลับทรงจะเป็นเปิดด้านบนนะฮะ ทรงจะคล้ายๆแบบพวกทรง AirPods Pro นะครับ สินค้านี้ก็เป็นตัวใหม่มาจากตัวแทน ตรงนี้ก็เป็นสเปคคล้ายๆที่เขาเขียนไว้ด้านหน้านะครับ แบบนี้ นี่นะฮะ แบบนี้สเปคต่างๆก็ตามนี้เลย นะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวหูฟังกัน ก็อุปกรณ์ก็ตามที่แนะนำนะฮะตัวหูฟังก็ตลับจะมีขนาดประมาณนี้ก็ เป็นตลับรูปทรงแบบนี้นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่า อันเนี้ยเดี๋ยวนี้ผมชอบฝาตลับหูฟังที่มันเปิดด้านบนแบบนี้นะครับมัน มันไม่ค่อยแลบแบบไปเปิดเองนะครับแล้วก็ ทรง เป็น เอานะทรงก็เป็นมนๆอย่างเงี้ยทั้งตัวเลย นะครับก็ไม่มีเหลี่ยมมุมอะไรออกมาเยอะแยะนะครับเวลา ใส่ไว้ในกระเป๋าเกงมันก็จะไม่ค่อยทิ่มเราเจ็บนะนะเพราะว่ามันไม่มีส่วนไหนที่ เป็นแหลมๆเลยนะครับโดยที่ตัวตลับเนี่ยจะเรียบๆเป็นแบบนี้นะครับใช้พลาสติกสีดำด้านนะครับแล้วก็มีโลโก้ Joyroom เขายิงไว้ตรงนี้ นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสเปคนะครับเขียนไว้เป็นแบบ พิมพ์ไว้เป็นตัวดำเงานะครับตัดกับตัวตลับสีดำด้านก็เป็นชื่อโมเดลนะครับ JR-TN หนึ่ง นะครับ Input ก็ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับแล้วก็ อ่านี่นะครับตัวตัวหูฟังจะมีแบตเตอรี่ข้างละ สามสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ตัวตลับมีความจุ หกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ Made in China แล้วก็มาตรฐานอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ นะครับตัวตลับก็ประมาณนี้ทีนี้ตัวนี้มันมีข้อดีอย่างตรงที่อ่าตัวนี้เป็นตัวที่เวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยนะครับเราไม่ต้องหยิบหูฟังออกมาเพียงแค่เปิดฝานะครับตัวมันจะทำการเปิดเองเห็นไหมฮะแล้วก็ ทำการเชื่อมต่อกับ กับตัวตัวโทรศัพท์เราได้เลยหมายความว่าถ้าเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับเวลาเราจะใช้แค่เราเปิดฝามันก็เชื่อมต่อเลย นะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวหูฟังกัน ดูตัวตลับก่อนก็ได้ฮะ ตัวตลับก็เป็นแบบนี้นะครับข้างในก็เป็นซ็อกเก็ตแบบนี้ตรงนี้มีไฟสถานะอยู่เม็ดหนึ่งนะฮะตรงนี้นี่นี่นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็เวลาเราเสียบชาร์จแบตจะมีไฟขึ้นอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้เป็นไฟที่บอกว่าตัวตลับเวลาเปิดแล้วมันจะ operate หูฟังนะครับแล้วก็ ตัวถ้วยด้านบนก็มีเป็น insert อย่างนี้เหมือนกันนะครับก็เขาไม่ได้ปล่อยเป็นโบๆไปเลยนะครับก็สวยดีนะครับดูดีกว่า นะครับแล้วก็ส่วนของ Contact Charge จะอยู่ด้านในรู นะครับตัวนี้เขาไม่ได้แจ้งสเปคกันน้ำมานะครับเข้าใจว่าเน้นไว้คุยโทรศัพท์แล้วก็ ใช้งานทั่วไปมากกว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเอาไปออกกำลังกายแต่ว่า เล็กๆน้อยๆคิดว่าน่าจะพอได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของตัวหูฟังนะครับตัวหูฟังเนี่ย ตัวสวิตช์สั่งงานนะครับจะมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อบอกสถานะนะครับของตัวหูฟัง แล้วก็ ตรงส่วนของตรงก้านตรงนี้นะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับประมาณท่อนบนครึ่งบนประมาณนี้นะฮะจะเป็นส่วนของการสั่งงานด้วยระบบสัมผัสนะครับคือ เราสามารถสั่งงานหูฟังตัวนี้ได้ด้วยการแตะนะครับหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแตะค้างอะไรก็ว่ากันไป นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นส่วนของไมโครโฟนมีสองตัวนะครับตัวหนึ่งอาจจะเอาไว้รับเสียงเกี่ยวกับ noise นะครับเพื่อจะตัดทิ้งนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นส่วนของจุกหูฟัง นะครับ แบบนี้ดึงออกมาด้านในก็ตัว stem เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ ตัวจุกเนี่ยเขาจะเป็นทรงวงรีๆอย่างนี้นะครับ จะไม่ใช่เป็นกลมซะทีเดียวนะครับ เวลาใส่อาจจะต้องเล็งนิดนึง นะครับ มันจะได้เข้าไปตรงๆของมันพอดีนะครับ ก็โดยโดยรูปทรงเนี่ยถ้าให้ผมบอกง่ายๆก็คือมันมีความละม้ายคล้าย AirPods Pro อยู่หน่อยๆแหละนะฮะเพียงแต่ว่าไม่ได้หน้าตาเหมือนกันนะ โดยที่ก้านมันก็จะเป็นทรงหน้าตัดเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็ ตัวก้านจะมีขนาดความยาวมากกว่าตัว AirPods Pro นะครับ คล้ายๆพวกตัว เจ อาร์ ที ศูนย์ สาม เอส Pro นะครับ แต่ว่าก้านมันจะยาวกว่า แล้วก็เป็นดีไซน์ของเขาเองนะครับ ในส่วนของการชาร์จนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเราจะชาร์จตลับก็คือ เอาสาย Type C เสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะชาร์จตัวหูฟังก็แค่ทำ นำหูฟังใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ปิดตลับมันก็จะทำการ ชาร์จหูฟังโดยอัตโนมัตินะครับ ฟังก์ชันคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ก็ ในส่วนของรูปร่างหน้าตาภายนอกผมก็เท่านี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาถึง section วิธีการใช้งานเบื้องต้นเลย ก็เช่นเคยนะครับ ส่วนของการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยผมจะทำคล้ายๆกันทุกตัวนะครับสำหรับท่านที่ ไม่เคยใช้หูฟังบลูทูธแบบ ที ดับเบิลยู เอส มาก่อนเลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ใช้ Pro แล้วนะครับ จะข้ามไปก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร นะครับ เป็นวิธีการใช้งานแบบเบื้องต้นเลยแต่แรกเลย นะครับ อันดับแรกนะฮะเราต้องมีโทรศัพท์ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูนี้นิดนึง เช่นเคยนะครับ ได้หูฟังมานะฮะ ได้หูฟังมาแนะนำว่าให้เอาไปชาร์จก่อนอย่างต่ำนะครับ สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นทั้งระบบให้มันทำงานได้สมบูรณ์นะ แล้วก็เป็นการตรวจสอบไปด้วยนะครับว่า ตัวหูฟังระบบชาร์จอะไรมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ โดยที่อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้โทรศัพท์นะครับ หลังจากที่เราซื้อหูฟังมาเลยครั้งแรกนะครับ เขาจะมีสติกเกอร์ติดคั่นไว้ตรงนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์ใสๆ ซึ่งก็คือสติกเกอร์แผ่นใสๆด้านหลังนี่นะ เขาจะติดไว้ตรงนี้ แล้วก็ ตัวตัวหูฟังทั้งสองอันนะครับ เขาจะมีสติกเกอร์สีฟ้าติดมาแบบนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูเหมือนตอนแรกเลย อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนผมแกะออกมาก่อน ทำให้ดูอันหนึ่งละกัน จะได้ไม่งงนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านซื้อไปบางทีเอาไปเชื่อมต่อเลย มันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ เขาจะติดสติกเกอร์มาแบบนี้ อย่างนี้นะครับ นี่ อ่าตอนมาหูฟังมันจะถูกติดมาแบบนี้นะครับ ก็คือตัวเนี้ย มันเป็นตัวพลาสติกแบบเพื่อให้มันเป็น insulator นะครับ เพื่อไม่ให้มันทำการชาร์จระหว่างที่อ่าอยู่ในตลับนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสินค้าใหม่นะครับ เพื่อเพื่ออ่าเขาก็ติดคั่นไว้เพื่อไม่ให้มันทำการชาร์จนะครับ มันจะได้ ไม่เกิดการชาร์จซ้ำแล้วก็กินพลังงานแบตทำให้แบตมันเสื่อมนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราซื้อมาในครั้งแรกเลยนะครับ หูฟังหลายๆรุ่นเดี๋ยวนี้มันมีเกือบหมดแล้วนะครับ ก็อันดับแรกครั้งแรกที่เราซื้อมาให้เราดึงออกมานะครับ จากนั้นให้เราทำการดึงสติกเกอร์แผ่นนี้ออกไปก่อน นะครับ ทั้งสองหูเลยนะ เขาจะติดมาแต่ต้น สอง อันเลยนะครับ จากนั้นพอเราดึงออกสองข้างนะครับ ให้เราหูฟังใส่เข้าไปในตลับแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปชาร์จนะครับ สัก สิบห้า นาทีก่อนนะครับ รอจนมันกระตุ้นแบตอะไรเข้าที่อย่างน้อยนะครับ สัก สิบถึงสิบห้า นาทีก่อน เราค่อยเอามาเชื่อมต่อนะครับ ส่วนขั้นตอนเชื่อมต่อเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ หลังจากที่เราทำการ ชาร์จแบตเบื้องต้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเตรียมโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ เปิดหน้าบลูทูธของโทรศัพท์เราขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะ นะฮะแบบนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้รุ่นนี้มันไม่ต้องหยิบ ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ เออโทษนะครับ ไม่ต้องหยิบหูฟังออกมานะครับ แค่ให้เราเปิดฝาค้างไว้นะครับ แล้วก็รอไฟมันติด มันจะเชื่อมต่อกันเองระหว่างซ้ายขวาสักครู่หนึ่ง จากนั้น มันจะมีข้างหนึ่งที่กระพริบแบบนี้เห็นไหมฮะ ก็ให้เรามาหารายชื่อที่ตัว ตัวโทรศัพท์เรา นะครับ ถ้ามันไม่เจอก็ปิดแล้วเปิดใหม่แบบนี้ อ่าจะขึ้นมาแล้วนี่นะครับ เจ อาร์ ที เอ็น หนึ่ง จากนั้นเรากดเชื่อมต่อได้เลย ก็จะใช้งานได้ทันที นะครับ เท่านี้เอง ตอนนี้ ก็ หูฟังจะเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สังเกตได้ว่านี่นะครับ เจ อาร์ ที เอ็น หนึ่ง แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อได้ตั้งแต่ตัวหูฟังอยู่ในตลับเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างสะดวกเวลาเราจะเชื่อมต่อนะครับ คือ มันไม่ต้องหยิบหูฟังออกมาเวลาจะเชื่อมต่อนะครับ หรือว่า จะใช้งานนะครับ แค่เราเปิดฝามันจะทำการเชื่อมต่อกับมือถือที่เราจับคู่ไว้ก่อนหน้าเองอัตโนมัติ โดยที่ อันนี้คือมันเชื่อมต่ออยู่แบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมใช้งานเสร็จแล้วผมจะเก็บนะครับ ก็ทำการเก็บเข้าไปแค่นี้เอง แล้วก็ปิดฝานะครับ เดี๋ยวมันหยุดเชื่อมต่อเอง เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ ครั้งต่อไปถ้าเราจะใช้งานนะครับ เราก็แค่เปิดฝาปึ๊บนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง หรือเราจะหยิบหูฟังออกมาเลยก็ได้นะครับ มันก็จะเชื่อมเชื่อมต่อเองเห็นไหมฮะนี่หูฟังผมไม่หยิบมาแต่มันเชื่อมต่อเสร็จแล้ว นะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนของฟังก์ชันกัน นะครับ ตัวฟังก์ชันนี่เดี๋ยวผมเปิดคู่มือแล้วผมบอกไปทีละอันเลยจะได้ไม่ไม่ไม่มั่วนะฮะ ตรงนี้นะครับเขาแจ้งไว้ตรงนี้เลย นะครับ ก็ ฟังก์ชันการสั่งงานนะครับ ตัวนี้จะไม่มี ฟังก์ชันการปรับเสียงนะครับ ฟังก์ชันที่ทำได้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเล่นเพลงหยุดเพลงเลื่อนเพลงรับสายวางสายนะครับ แล้วก็เปิดปิด Gaming Mode กับ Music Mode นะครับ ประมาณนี้ นะครับ โดยที่วิธีการใช้งานก็เป็นแบบนี้อันดับแรกอันที่แรกเลยนะฮะก็ Play Pause เพลงนะครับ ก็ใช้การแตะหนึ่งครั้งที่ข้างใดก็ได้นะครับ ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ตรงตำแหน่งที่เป็นตำแหน่ง multifunction ก็ซึ่งก็คือโชว์ตรงก้านนี้นะครับ มันเป็นสวิตช์สัมผัสนะครับ เราแตะไปปุ๊บนะครับ แตะหนึ่งครั้งจะเป็นการเล่นเพลง แตะอีกครั้งก็จะหยุดเล่นเพลงนะครับ แล้วก็ การแตะ สอง ครั้งนะครับ ถ้าเราแตะ สอง ครั้งที่หูฟังข้างขวาจะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ แล้วก็แตะ สอง ครั้งที่หูฟังข้างซ้ายจะย้อนกลับ หนึ่ง เพลงนะครับ แล้วก็การสลับระหว่าง Music กับ Game Mode นะครับ ก็ให้แตะ สาม ครั้งที่หูฟังข้างใดก็ได้นะครับ โดยที่เขาจะพูดขึ้นมาในหูนะครับ มันจะมีเสียงพูดขึ้นมาในหูเลยว่าเป็น Music หรือเป็นเกมนะครับ ก็คือ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งนะครับสำหรับ Audio Function นะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนของการรับสายนะครับ ก็ถ้าเรารับสายนะครับ เวลาเราใช้หูฟังอยู่แล้วมีสายเข้านะครับ เราแตะหนึ่งครั้งที่หูข้างใดก็ได้นะครับ จะเป็นการรับสายนะครับ แล้วก็วางสายก็แตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราจะ reject นะครับ หรือว่าเราจะแบบปฏิเสธการรับสายนะครับ เวลามีสายเข้าก็ให้เราแตะค้างที่หูฟังข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ มันก็จะเป็นการปฏิเสธสายเรียกเข้าไปนะครับ แล้วก็มีอีกนิดหน่อยอยู่หน้านี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือการใช้ voice assist นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Assistant หรือว่าเป็นอ่า Siri นะครับ ก็ขณะที่เราใช้หูฟังอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูซ้ายหรือหูขวาก็ได้นะครับ ให้แตะค้างไว้นะครับ เป็นเวลา สอง วินาทีนะครับ จนได้ยินเสียงปี๊บนะครับ มันก็จะเข้าสู่ voice assist นะครับ ไม่ถ้าเราใช้ Android ก็จะเป็น Google Assistant นะครับ ใช้ iOS ก็จะเป็น Siri นะครับ ฟังก์ชันคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการเปิดปิดเครื่องแบบ manual นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการ reset นะครับ เขาให้กดค้างไว้ สิบห้า วินาทีนะครับ จะเป็นการ Factory Reset ในกรณีที่หูซ้ายหูขวาไม่ยอมเชื่อมต่อกันอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็สามารถทำการ reset ได้นะครับ คู่ก็วิธีใช้งานคร่าวๆก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ใช้เสร็จก็เก็บใส่ตลับนะครับ จะใช้ก็หยิบออกมาใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ ก็มาถึงส่วนสรุปกันแล้วกันนะครับ ก็ตัวหูฟัง เจ อาร์ ที เอ็น หนึ่ง นะฮะ เข้าเท่าที่ผมลองมาสักสักครู่หนึ่งเนี่ยต้องมันน่าจะเป็นหูฟังที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับ คือคือไม่ได้เน้นทางใดทางหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเน้นไปทางคุยโทรศัพท์นะครับ คือตัวฟังเพลงเองก็อยู่คุณภาพเสียงก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ อยู่ในเกณฑ์เกณฑ์แบบตามสไตล์ Joyroom เขาอะนะฮะ คือมีเบสมีอะไรประมาณหนึ่ง ไม่ได้ถึงกับโดดเด่นมากอะไร แต่ว่าส่วนที่เขาทำได้ดีก็คือออกแบบมาให้มันสวมใส่สบายมากกว่านะครับ จากที่ลองเนี่ยเห็นสิ่งสิ่งแรกที่ลองแล้วเห็นเลยคือ ตัวหูฟังเนี่ยมันใส่แล้วก็สวมใส่ค่อนข้างสบายนะครับ มันเป็นรูปทรงหูฟัง in-ear ที่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ คือคือเวลาเราใส่เข้าไปในหูนะฮะ ตัวนี้มันจะไม่ได้อุดหูเราแน่นมากทำให้เราไม่ค่อยอึดอัดนะครับ มันเหมือนกับไปวางไว้เฉยๆ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะไปแปะอยู่หน้ารูหูเราแค่นี้พอดี คือเราไม่จำเป็นต้องตะบี้ตะบันยัดเข้าไปนะครับ มันจะติดตรง body มันใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ ก็เวลาใช้งาน feeling จะมีความรู้สึกคล้ายๆพวก เจ อาร์ ที ศูนย์ สาม เอส Pro นะครับ เพียงแต่ว่าก้านมันยาวมันก็เลยจับง่ายกว่านะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะประคองน้ำหนักได้ดีพอสมควรนะครับ สวมใส่ค่อนข้างสบาย เพราะว่าตรงตัว body ตรงนี้มันก็มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ใส่แล้วไม่แบบ ไม่ค้ำตรงพวกติ่งหูอะไรมากทำให้มันเจ็บนะฮะก็สวมใส่สบายดี แล้วก็คุยโทรศัพท์ค่อนข้างชัดเจนดีนะครับ ผมลองเปิดเปิดเสียงทีวีในห้องให้ดังๆนะครับ แล้วก็ลองโทรหาคนอื่นเพื่อคุยดูก็ปลายสายก็ยังได้ยินเสียงผมค่อนข้างชัดเจนนะครับ แม้แม้แน่นอนแหละมันจะมีเสียงทีวีเสียงอะไรเข้าไปบ้างตามที่เราเร่งนะฮะเพราะบางทีมันมีเสียงคนเลยในทีวี แต่ว่า ปลายสายก็ยังได้ยินเสียงคุยของผมชัดเจนอยู่ ทีเดียว นะครับประมาณนี้ส่วนส่วนของภาคเสียงก็เป็นเสียงตามสไตล์ Joyroom นะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับโดดเด่นเหมือนกับรุ่นที่ออกแบบมาไว้ฟังเพลงโดยตรงๆนะฮะแต่ว่า อ่าเป็นหูฟังทรงอเนกประสงค์มากกว่า คือใช้ดูหนังฟังเพลงทั่วไปโดยที่ใช้งานชีวิตประจำวันอาจจะมีคุยโทรศัพท์เพราะตัวนี้มันจะเด่นเรื่องคุยโทรศัพท์เป็นหลักเลย นะครับโดยระบบ อี เอ็น ซี ที่เขาใส่มานะครับแล้วก็สวมใส่ค่อนข้างสบาย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เจ อาร์ ที เอ็น หนึ่ง นะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับตัวตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ก็ยังไงถ้าสนใจสินค้านะครับ ก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ หรือว่าทางตัวแทนจำหน่ายของเราไม่ว่าจะเป็นเบลช็อปหรืออะไรเงี้ยนะครับ ขายสินค้าของที่ร้านเหมือนกันนะครับ ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันสบายใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ